โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะหยิบยกข่าวหัวข้อประเด็นที่บอกว่าจะยิงแน่นะคะ เนื่องจาก ชาวกัมพูชายิงปืนเล็กยั่วยุเข้ามาในไทยเราในตรงนี้นะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษณ์ในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหัวข้อนี้นะคะมาเปิดไพ่ มาเช็คดูสถานการณ์ว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป เราจะมาเจาะลึกแล้วก็มาอธิบายกันในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ และก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเปิดไพ่ เพื่อที่จะดูก่อนนะคะว่า ก่อนอื่นในตรงนี้ สถานการณ์เป็นอย่างไรกันมาบ้างนะคะ เป็น The Hangman นะคะ ก็คือจะมีความวิตกกังวลนะมีความเหมือนกับจะต้อง มีความวิตกกังวล มีความลังเล มีความไม่แน่ใจเกิดขึ้น มีความเหมือนกับ เอ๊ะ จะเกิดขึ้นจริงไหม จะอย่างไร จะร้ายแรงไหม ถึงเราไหม แล้วเราจะต้องทำอย่างไร แล้วไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกถึงการที่ว่าเราจะต้องสูญเสีย เราจะต้องเสียสละ เราจะต้องสละ เราจะต้อง เหมือนกับมีการพลัดพรากกันเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้เนาะ เราต้องยอมรับนะคะ ในตรงจุดนี้เนาะ ให้ระวัง ในเมื่อไพ่ขึ้นแล้วเรามาดูกันก่อนที่จะสถานการณ์จะเกิดขึ้น หรืออาจจะ เหมือนกับ เราเพิ่งดูข่าวอะเนาะ เราเพิ่งเห็นข่าวในตรงนี้ ข่าวก็เป็นลักษณะอาการเหมือนกับว่าเหตุการณ์ยังไม่เกิดแต่กำลังจะเกิดอะไรประมาณนี้นะ ข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าในไพ่ใบนี้กำลังจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง การจุดจบหรือ การสูญเสีย หรือการเสียชีวิตนั่นแหละนะคะ ในตรงนี้นะ the death นะคะ ก็คือ death ก็คือความตายนั่นแหละนะคะ เราต้อง ยอมรับในตรงนี้ว่าจะต้องเกิดขึ้น แต่ว่าในเนื่องจากว่าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการ แก้ไขกันนะคะ ว่าทำอย่างไร ถ้าหากเราไม่อยากจะให้ก่อเกิดการบาดเจ็บหรือการตายกันเกิดขึ้นในตรงนี้ทำอย่างไร เดี๋ยวเราจะบอก เพราะมีวิธีอยู่นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเราจะต้องเกิดการสูญเสีย เกิดการเดทกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เราต้องยอมรับในตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะเป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับว่า เขาจะ พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ได้เป็นไปตามดั่งที่เดสนี่เกิดขึ้นนะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเดสในตรงนี้เกิดขึ้นก็คือหนึ่งแหละ การปรับเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งกลายเป็นสิ่งหนึ่ง แล้วก็การตายนะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ว่าเขานั้นจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในตรงนี้ที่ไพ่บอกมาในตรงนั้น ไม่ได้เป็นไปตามดังนั้น ก็คือ จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นั่นเอง ก็คือ แทนที่สถานการณ์ดูเหมือนกับว่าดูท่าว่าจะสูญเสีย ในตรงนี้ แต่เขาจะทำให้ก่อเกิดการที่ไม่สูญเสียได้ หรือสูญเสียน้อยที่สุดในตรงนี้ได้นะคะ จะมีการก่อเกิด จะมีการเริ่มขึ้น นั่นก็หมายความว่าจะมีการปะทะกันแน่นอน การปะทะในตรงนี้จะก่อเกิดขึ้น เกิดขึ้นแน่ เลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เราไม่ต้องหวาดหวั่นหรือวิตกกังวลใดนะคะ ก็คือมีสิ่งใดมีหน้าที่ใดให้เราทำตามหน้าที่เนาะ ก็คือเราเป็นประชาชนเรามีหน้าที่หลบเราก็หลบไปนะคะ เรามีหน้าที่เหมือนกับ แบบต้องใช้ระยะเวลารอก่อนในตรงเนี้ย ก็คือรอไป เราก็ส่วนทหารลบก็คือลบนะคะ ก็คือในฝ่ายแนวหลังรอคือต้องรอ แนวหน้าลบก็คือต้องลบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือทำตามหน้าที่ไปเลย แต่ไม่ว่าจะยังไงแล้วจะออกมาเป็นผลดีแน่นอนนะคะ แต่ดูว่า กว่าที่จะได้ผลดีในตรงนี้เราต้องพยายามเนาะ แล้วในบรรยากาศสถานการณ์จะเป็นอย่างไร อันนี้เราต้องเด็ดขาดนะ เด็ดขาดจริงๆเลยนะคะ อันนี้เราต้องเด็ดขาด เด็ดขาดจริงๆ ถ้าไม่เด็ดขาดนี่ไม่ได้แล้วนะคะ เรามัวแต่แบบ ไม่เด็ดขาดไม่ได้นะคะ จะก่อเกิดความเครียดนะคะ เราต้องเครียด เราต้อง ในตรงนี้บ่งบอกถึงความเครียด แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเด็ดขาด เราต้องเด็ดขาดอย่างมาก เราต้องซีเรียสกับการเด็ดขาดในตรงนี้นะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะก่อเกิด เราต้องเด็ดขาด มันจำเป็นต้องเป็นนะคะ จำเป็นต้องเด็ดขาดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ดีขึ้นนะ จำเป็นต้องมีการสื่อสาร จำเป็นต้องมีการพูดคุย การเจรจาต่อรองในตรงนี้นะคะ เกิดขึ้น และผลลัพธ์จะออกมาดี ถึงแม้ว่าการพูดคุยการสื่อสารจะออกดูเหมือนกับจะวุ่นวายนะคะ จะดูเหมือนกับจะวุ่นวาย แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรแล้ว การเจรจาก็ยังเป็นผล ยังส่งผลดีให้กับสถานการณ์นี้อยู่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วเราต้องเด็ดขาด เราจะต้อง เหมือนกับ เราต้องมั่นใจอะนะคะ เราต้องแน่วแน่ แล้วก็ลงมือทำนะคะ เหมือนกับหน้าไพ่กำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเราเนาะ เหมือนกับประมาณอารมณ์ว่า จะมีการกระทำ จะมีการลงมือ จะมีการก่อเกิด จะมีวิธีการใหม่ๆในตรงนี้แน่นอน ก็คือ สถานการณ์จะมีการปะทะแต่ไม่รุนแรง อาจจะตีความอย่างนี้ได้นะ อาจจะตีความเป็นว่า เราอาจจะมีการยิงกันนั่นแหละ อาจจะมีการปะทะกันนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เรากังวลกันในตรงเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้ แล้วก็จะหลังจากที่มีการลงมือ การลงไปหรือมีการปะทะกันแล้วในตรงนี้นะคะ ก็จะกลับมาเจรจาเหมือนเดิม และสถานการณ์ก็จะยังคงดี แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดี และแต่ว่า ให้ระวังเรื่องอารมณ์ นะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ ความโกรธ แล้วก็ความต้องการ ความโลภในตรงนี้ เพื่อสนองถึงความพึงพอใจเกิดขึ้น นั่นก็คือ อาจจะส่งผลมาต่อเนื่องมาจาก เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร The Devil กับ Ace of Cups ในตรงนี้บ่งบอกถึงความโลภ ความต้องการ ความอยากได้ แล้วก็เหมือนกับเป็นความเติมเต็มการพึงพอใจเป็นหน้าตาในตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ อยากได้ อยากรู้สึกดี เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นออกมาดี เหมือนกับว่าในตอนนี้ อาจจะเป็นความรู้สึกของกัมพูชาหรือเปล่า ที่ว่ามีความอยากได้พื้นที่ของไทย เพื่อให้ตนเองนั้นเหมือนกับฉันยึดได้ ฉันทำได้ เหมือนกับเป็นความภาคภูมิใจในตรงนี้ แต่ว่า ไม่ได้ในความรู้สึกนั้น เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถที่จะเติมเต็มได้ แล้วก็จะมีช่องทาง มีตัวเลือก มีสิ่งต่างๆ หลากหลายมากมายให้เลือกให้ทำ เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาทำให้เรานั้นเหมือนกับเป็นตัวแปรต่างๆนะคะ อาจจะเป็นตัวบุคคล อาจจะเป็นสิ่งของ อาจจะเป็นแนวโน้มบรรยากาศสถานการณ์ สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เข้ามาทำให้เรานั้นเหมือนกับ ได้รู้ ได้สัมผัส เราก็ได้เข้าใจถึงสิ่งต่างๆ แล้วก็มีวิธีการ แล้วก็ปรับเปลี่ยน แนวทางวิธีการ การจัดการอะไรต่างๆในตรงนี้นะคะ ตามสิ่งเหล่านั้นได้นะ เหมือนเป็นการปรับตัวไปใน ตามสถานการณ์ตามรูปแบบในตรงนี้นะคะ เหมือนกับเราจะต้องมีการปรับตัว มีการพลิกแพลง มีการเหมือนกับมีการวางแผนที่เหมือนกับ สามารถ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาในตรงนี้นะคะนะ แล้วก็อาจจะมีความที่รู้สึกเหมือนกับ มีการเหมือนกับ มีการลังเลชั่งใจอาจจะมาเนื่องจาก ความที่เหมือนกับ สถานการณ์เปลี่ยนไปไหม จู่ๆก็เปลี่ยนไป เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในตรงนี้นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะปรับเปลี่ยนอย่างไร มีการเหมือนกับ คาดการณ์แบบคาดคะเนแบบลังเลอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วให้พยายามต่อไป ให้สู้ต่อไป นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องใช้ระยะเวลา เราจะต้องรอคอย เราต้องอดทน เราต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ แล้วก็ไพ่อยากจะบอกอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเราชนะแน่นะคะ เราจะสามารถผ่านพ้นไปได้ นะคะ การลงมือทำของเรานั้นจะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จ อยู่ที่การตัดสินใจการที่เรานั้น เด็ดขาดด้วยนะคะ เราพยายามอย่างหนัก พยายามอย่างมาก ความสำเร็จต้องย่อมอยู่ที่เราอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นก็ตามนะ เราไม่ต้องกังวลใดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ แล้วในตรงนี้นะคะ ที่เราบอกไว้เนาะ ก็คือว่าอาจจะต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้น แต่ถ้าหากเรานั้นไม่อยากจะให้ เกิดการสูญเสียกันเกิดขึ้นในตรงนี้ หรือ death ในตรงนี้เกิดขึ้นทำอย่างไร เราต้องอย่ากังวล เราต้องอย่าคาดหวัง เราจะต้อง เด็ดขาดอะนะ เด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่าง เราอย่าหวังมากจนเกินไป เป็นดี และความรู้สึกของเราในตรงนี้นั้น อาจจะมีความเหมือนกับกังวล เหมือนเป็นลักษณะ เหมือนลักษณะที่เหมือนกับเราต้องเข้มแข็งอะนะคะ เราต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องเก่งกว่านี้ เราต้องรับมือให้ได้ เรามีความรู้สึกเหมือนกับเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า เหมือนกับอีกคนนึงตั้งใจที่อยากจะทำ แต่อีกคนนึง ไปเรียกร้องทำให้คนที่จะทำในตรงเนี้ยลังเลก็ได้นะ อาจจะเป็นอารมณ์นั้นได้นะ เพราะฉะนั้นเราในตรงเนี้ย ถ้าเราเห็นเขาจะทำหรือลงมือทำในตรงเนี้ย เราอย่าไปขัด เราอย่าเพิ่งไปเรียกร้อง เพราะว่าการเรียกร้องหรือการไปขัดในตรงเนี้ย อาจจะทำให้คนที่กำลังจะลงมือทำหรือปฏิบัติการอยู่ในตรงเนี้ยลังเลได้ นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเหมือนกับแยกภาคแยกส่วนกันอย่างชัดเจน แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราไปในตรงนี้อย่างชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงเนี้ยไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงเนี้ยเรามองเห็นถึงสภาวะอากาศ แล้วก็ทุกสิ่งอย่าง นั่นก็หมายความว่า สิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราสัมผัสได้แล้วตีจากสถานการณ์เนาะ เรามองเห็นถึงการที่ว่าถ้าหากเรานั้นจะเอาจริงจริงๆนะ เราจะเอาจริงเอาจังเลยในตรงเนี้ย เอาแบบเด็ดขาดเลยตรงเนี้ย แบบ ทีเดียวจบในตรงเนี้ย คือจบเลยไม่ต้องมานั่งเจรจากันอะไรกันอีกแล้วในตรงเนี้ย นั่นก็คือ ทางอากาศ ทางบก ทางน้ำ เราต้องประสานงานกันและลงพื้นที่พร้อมกัน นะคะ จากในความคิดจากที่เรานั้นคิดและคาดการณ์คาดคะเนจากการที่ อ่านจากหน้าไพ่แล้วก็ความรู้สึกของเราในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงว่า ต้องทีเดียว เพราะว่า จากตลอดเหตุการณ์มาในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าเขานั้นไม่ยอมเราแต่เขารู้ตัวว่าเขานั้นสู้เราไม่ได้ ไอ้ด้วยความที่เขาสู้เราไม่ได้ในตรงนี้มันเป็นลักษณะที่เหมือนกับ สู้ไม่ได้แต่จะทำอ่ะอารมณ์นั้นอะนะเพราะฉะนั้นแล้วเรารู้ว่าเขาทำไม่ได้สู้ไม่ได้ในตรงเนี้ยไอตัวเราอะเรา ฝั่งไทยเราในตรงเนี้ยนะคะ ก็มองว่า เขาสู้เราไม่ได้เราก็ไม่อยากทำอะเหมือนอารมณ์แบบผู้ใหญ่ไม่อยากจะรังแกเด็กอะนะคะอารมณ์นั้นแต่ทำเถอะ แต่บอกเลยว่าทำเถอะ เพราะว่าเด็กลักษณะเนี้ยคือสู้ไม่ได้แต่อยากสู้อ่ะมัน น่ารำคาญเนาะมันน่ารำคาญก็คือแบบ ปัดปัดไป ปัดปัดไปในตรงเนี้ย เราก็เหมือนกับว่าทำอะไรก็ได้ให้ไปให้พ้นๆอ่ะประมาณอารมณ์เนี้ยได้ดีกว่า เนาะเพราะว่าการที่เหมือนกับเราไปยอมให้เขาทำในตรงเนี้ยมัน เสียเวลาเราอะนะคะมองง่ายๆมองในเชิงของเราไม่ได้มองในเชิงของกลยุทธ์ของทหารเรามองเห็นถึง เหมือนกับเป็นวิธีการแบบชาวบ้านเลยในตรงนี้ก็คือ น่ารำคาญและเสียเวลา เหมือนกับว่าแม่กำลังทำกับข้าวอยู่อย่างเงี้ยแล้วลูกร้องไห้งอแงแล้วต้องมานั่งโอ๋กันอยู่อย่างเงี้ยมันคือมันไม่ใช่ไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแบบดุกำลาบให้เงียบแล้วก็ ให้ไปนั่งจุดอื่นอ่ะจะได้ไม่มาแบบวุ่นวายเวลาทำกับข้าวของแม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณอารมณ์นั้นน่ะ นะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงเนี้ยถ้าหากเราจะรบจริงๆในตรงเนี้ย เราก็ต้องแบบตูมเดียวเลยอ่ะแบบเหมือนเป็นการดุด่ากันไปทีเดียวเลยแบบฟาดกันไปทีเดียวเลยก็คือลงระเบิดบ้านพังเมืองพังไปเลยในตรงเนี้ย ให้เขารู้ไปเลยว่า แสนยานุภาพของไทยเป็นอย่างไร อย่ามาแหยมอย่ามา เล่นอย่างนี้มันเสียเวลา มันทำให้ผลกระทบมันกระทบไปหมดทุกอย่างมันไม่ได้กระทบแค่การที่ว่าเรามาเจรจา หรือแบบมันไม่ได้กระทบแค่การที่ว่าเรานั้นจะแบบ เอ้ยมาให้ชาวบ้านเอาไม้มาโยนให้ใส่ทหารอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันกระทบไปหมดเลยไงในตรงเนี้ยนะคะมันเดือดร้อนแล้ว การรบการมีสงครามกันทั้งทีในตรงเนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไงและการเปลี่ยนแปลงในตรงเนี้ยมันเป็นผลเสีย มากกว่าผลดีเพราะฉะนั้นแล้วในตรงเนี้ยรีบจบเถอะ ยิ่งบานปลายไปยิ่งนานไปอ่ะผลเสียจะเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นรีบจบ ทุกภาคส่วนจะได้ไม่เดือดร้อนเนาะในตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็วิธีการในการที่ไม่อยากจะให้สูญเสียในตรงนี้เราจะต้องเด็ดขาด ประเทศอื่น เขาแรงกว่าเรา เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราอย่าเบากว่าประเทศอื่น เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราก็ควรที่จะ มีความยุติธรรมมีความถูกต้องแหละแต่ว่า เราก็ไม่ควรที่จะ เบามากกว่านี้แล้วอ่ะเราควรที่จะแรงแล้วเราควรที่จะลงมือได้แล้วอ่ะนะคะลุยได้แล้วอ่ะนะคะในตรงนี้เนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้มันเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่มีประโยชน์อ่ะ มันเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดีเลยในตรงเนี้ยนะคะกับการที่ว่าเราจะต้องมาอยู่กับสภาวะแบบเนี้ย มันทำให้เราไปต่อไม่ได้อ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วจบเถอะ นะจบเถอะตูมเดียวไปเลยฟาดไปทีเดียวเลยก็คือ ทางอากาศลงเลยทางอากาศลงเลยทางราบตามทางน้ำลุยนะคะในตรงนี้เนาะก็คือทีเดียวเลยเขาสู้ไม่ได้เราก็ ไม่ต้องถอย เขาสู้ไม่ได้เราก็ลุยอยู่ตรงนั้นแหละ ให้รู้กันไปเลยตายกันไปข้างนึงในตรงนี้เลยแต่เราบอกได้เลยว่าไทยไม่ตายแน่ถ้าหากไทยลุยอ่ะไทยเด็ดขาด และไทยแบบพร้อมใจกันในตรงนี้เขาอึ้งนะเอาจริงๆนะบอกเลยว่าเขาอึ้ง เขาต้องมีอึ้งอ่ะแบบประมาณอารมณ์ว่าเฮ้ยเราแค่ถือดาบทำไมเธอถือปืนอะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์นั้นเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะถ้า ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะพี่ฝากให้กดติดตามด้วยนะคะกดติดตามให้พี่ด้วยนะในตรงนี้นะคะเกือบอาจจะถึงแล้วจะถึง 5,000 แล้วนะคะใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะคะจะสู่เส้นชัยแล้วนะรีบๆกดให้พี่ถึง 5,000 จะได้แบบ จะได้มีกำลังใจมากกว่านี้ในการที่จะไปต่อเนาะในตรงนี้นะคะเพราะว่า มีผลต่อพี่มากนะคะไอ้ 5,000 ซับในตรงนี้นะคะมีผลต่อพี่มาก มีผลต่ออนาคตแล้วก็ <laughs> การเจริญเติบโตของช่องนะคะโอเคนะคะยังไงพี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีค่ะ